สวัสดีค่ะหมอพรทิพย์อุดรศัลยกรรมตกแต่งนะครับรอบที่แล้วหมอค้างไว้ว่าการรักษาแผลเป็นนูนเนี่ยมีวิธีอะไรได้บ้างเนาะเราก็แบ่งแผลเป็นนูนออกเป็นสองชนิดคือแผลเป็นนูนธรรมดากับแผลเป็นนูนคีลอยด์นะครับจริงๆการรักษาเนี่ยที่ดีที่สุดของทั้งสองแผลเป็นเนี่ยก็คือในเชิงการป้องกันไม่ให้แผลเป็นนั้นเปลี่ยนแปลงไปเป็นแผลเป็นทั้งสองชนิดนี้คือการป้องกันที่ดีที่สุดซึ่งแนวทางการป้องกันแผลเป็นไม่ให้เปลี่ยนแปลงเป็นแผลเป็นนูนเนี่ยมันก็จะตรงกับการรักษาแผลเป็นแบบที่ไม่ใช่การผ่าตัดทั้งหมดเพราะฉะนั้นเราจะพูดไปพร้อมกันเลยว่าการรักษาแผลเป็นแบบไม่ใช่การผ่าตัดและการป้องกันแผลเป็นไม่ให้นูนเนี่ยมันคือการรักษาเหมือนกันนะครับเริ่มด้วยอะไรเริ่มด้วยอย่างที่หนึ่งก็คือเราจะต้อง limit การบาดเจ็บของแผลแผลนั้นน่ะให้น้อยที่สุดเราจะใช้เทคนิคนี้ได้ก็ต่อเมื่อแผลนั้นเป็นแผลเป็นจากการผ่าตัดเท่านั้นเพราะว่าถ้าเป็นแผลเป็นจากการอุบัติเหตุเนี่ยเราไม่สามารถ limit ข้อนี้ได้นะครับเพราะฉะนั้นทำได้ยังไงระหว่างผ่าตัด surgeon หรือศัลยแพทย์เนี่ยก็จะต้องทำให้ผิวหนังบริเวณนั้นเนี่ยชอกช้ำให้น้อยที่สุดนะครับถ้าชอกช้ำน้อยแผลเป็นก็จะสวยนะครับเทคนิคการเย็บของคุณหมอก็มีความสำคัญนะครับเทคนิคการเย็บการวางแนวแผลแรงตึงของแผลการเลือกชนิดไหมพวกนี้ก็จะเกี่ยวข้องทั้งหมดในการทำให้เกิดแผลเป็นอันนี้หมอจะไม่ลงรายละเอียดนะครับ อย่างที่สองเมื่อเป็นแผลเกิดขึ้นแล้วเราจะต้องทำให้แผลนั้นหายเร็วที่สุดนะครับเราจะต้องดูแลไม่ให้เกิดการติดเชื้อไม่ให้เกิดการอักเสบนะครับเพราะถ้าแผลหายช้าเนี่ยแผลมีการปริแยกอะไรพวกนี้นะครับจะทำให้เกิดแผลเป็นเยอะขึ้นถ้าแผลชนิดนั้นสามารถเย็บได้ให้หายให้เร็วเนี่ยเราก็จะเลือกการเย็บดีกว่าปล่อยให้หายเองเพราะแผลที่ปล่อยให้หายเองก็จะใช้ระยะเวลาของการหายของแผลมากกว่าพวกนี้แผลเป็นก็จะแย่กว่านะครับข้อที่สามก็คือเมื่อแผลหายสนิทแล้วเริ่มเป็นแผลเป็นแล้วเนี่ยเราต้องเริ่มการดูแลป้องกันแผลเป็นให้เร็วที่สุดเริ่มด้วยอะไรอย่างที่หนึ่งอ่ะอันนี้หมอจะเริ่มด้วยซิลิโคนเจลนะครับแบบที่ทาอันนี้เราไม่ได้พูดถึงยี่ห้อนะครับก็คือซิลิโคนเจลแบบที่ทาไปที่แผลเป็นนะครับอันนี้จะให้เริ่มเร็วที่สุดเท่าที่แผลจะรับได้เลยซึ่งณปัจจุบันก็มีซิลิโคนเจลบางตัวที่ทำออกมาเป็น sterile นะครับก็คือสามารถทาไปบนแผลที่เพิ่งหายได้เราไม่ก่อให้เกิดการอุดตันการระคายเคืองนะครับก็จะทำให้ผลเนี่ยการรักษาสามารถเริ่มได้เร็วผลการรักษาก็จะดีมากขึ้นนะครับ ซึ่งซิลิโคนเจลเรามีทั้งแบบทานะครับ อันนี้ไม่ได้บอกว่าต้องยี่ห้อนี้นะครับมีหลายยี่ห้อแล้วก็แบบที่เป็นแผ่นนะครับ ใช้ต่างกันยังไงก็คือถ้าตำแหน่งไหนสามารถติดแบบแผ่นได้ในความเห็นหมอนะหมอว่าแบบแผ่นเนี่ยมันออกฤทธิ์ตลอดเวลานะครับแต่ถ้าแบบเจลแล้วแบบเจลนั้นมันสามารถคงอยู่บนตัวได้นานๆเช่นที่หน้าเนี่ยก็ก็ใช้ได้ทั้งคู่นะครับแต่ถ้าแบบเช่นในร่มผ้าเช่นในใต้ราวนมแผลเสริมหน้าอกหรือว่าแผลตัดหน้าท้องพวกนี้เราใส่เสื้อผ้าเข้าไปเราจะถูเจลพวกที่เป็นเจลแบบทาเนี่ยออกหมดเลยทำให้ผลการรักษามันก็อาจจะหายไปนะครับในช่วงที่เจลไม่ได้อยู่บนผิวเพราะฉะนั้นถ้าเป็นตำแหน่งในร่มผ้า หมออาจจะแนะนำให้ใช้เป็นแผ่นปิดพวกนี้จะออกฤทธิ์ได้ดีกว่านะครับหรือ ข้อที่สามก็คือเราจะเริ่มฉีดยาป้องกันไม่ให้มันนูนเลยนะตั้งแต่หรือหรือที่มันเริ่มนูนเล็กๆเนี่ยเราจะเริ่มฉีดยาป้องกันเลยหรือเริ่มเลเซอร์นะครับเลเซอร์กลุ่มที่จับเม็ดสีคือแผลยังแดงๆอยู่เนี่ยบางเคสเราก็นัดมาเลเซอร์เลยนะครับถ้าคนไข้มีความเสี่ยงสูงที่จะเป็นแผลเป็นนูนนะครับเพราะว่าเลเซอร์ในในระยะนี้เราก็จะเลือกกลุ่มเลเซอร์ที่จับเม็ดเลือดแดงนะทำให้สีแดงของแผลเนี่ยมันหายไปเร็วก็แผลเข้าที่เร็วแผลก็จะหายเร็วโอกาสเป็นแผลเป็นนูนก็จะน้อยนั่นเองนะครับ หรือณปัจจุบันเนี่ยถ้าเป็นบางตำแหน่งเนาะที่เป็นข้อมือใช่ไหมปัจจุบันเราใช้มานานแล้วที่ข้อมือที่แขนหรืออะไรที่มันแบบแปะแผ่นก็ไม่อยู่ใช้ใช้ไปแผ่นก็หลุดอะไรประมาณนี้เราก็จะแนะนำให้ติดใส่เป็นอุปกรณ์กดรัดนะครับทางการแพทย์ก็เรียกว่า pressure garment นะครับก็จะทำให้ มีการจัดเรียงคอลลาเจนหรือทำให้กดไปที่แผลเนี่ยทำให้แผลหายได้เร็วมากขึ้นนะครับ แล้วก็อย่างสุดท้ายก็คือการนวดบำรุงผิวหนังบริเวณรอบแผลเป็นให้มีความชุ่มชื้นนะก็จะทำให้คุณภาพของผิวบริเวณนั้นเนี่ยดีนะครับอ่ะต่อไปอันนี้คือการป้องกันแผลเป็นนะครับรวมถึงการรักษาแผลเป็นแบบไม่ใช่การผ่าตัดทั้งหมดก็จะทำอยู่คร่าวๆประมาณนี้แหละนะครับส่วนแผลเป็นชนิดไหนที่เราจะเลือกการผ่าตัดเดี๋ยวรอบหน้าหมอก็จะมาพูดอีกทีกันครั้งนี้ก็ขอไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ